ช้านี้ก็ออกมาดูนะครับ เช้านี้ออกมาดูข้าวที่เราตัดนะครับ แปลงใหญ่สองแปลง 13 ไร่เนาะ สองแปลง 13 ไร่ วันนี้บรรยากาศดีครับ ลมเย็นสบายนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูว่ายาว ยาวไหม จะดูก็กี่วันแล้ว 4-5 วันนะครับผม ก็ยาวขึ้นมาแล้วเห็นไหม แล้วมันก็จะดูห่างไปเลยนะครับ ดูห่างไปเลย เนี่ยสูง พอเราตัดเหนือน้ำเนาะ เหนือน้ำประมาณนิ้วมือหนึ่งนะครับ ทีนี้พอมันขึ้นมันก็จะดูโล่ง ไอ้เศษฟางที่เราตัดเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวมันก็ย่อยสลาย เดี๋ยวย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยไปนะครับ ก็ถือว่าเหมือนการไถกลบนั่นแหละ เนี่ยพอมันโดนน้ำ พอแห้งเดี๋ยวก็เปื่อยยุ่ยไปนะครับ ทีนี้ข้าวก็ดูเสมอเนาะ ข้าวดูเสมอสวยงามนะครับ หญ้ากันในคะนาเดี๋ยวจ่าพงก็จะมาเอานะครับ นี่แหละครับ วิถีชีวิต อันนี้เราใส่ตะแกรงไว้ในท่อเห็นไหม ใส่ตะแกรงไว้กันปลา กันปลาบืน บืนลอดไปนะครับ ส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นนาของอีกเจ้าหนึ่ง เขาก็ตัดได้เกือบเดือนแล้ว เห็นไหม สูงยาวนะครับ ตัดเป็นบางที่เห็นไหม เขาเลือกตัดเฉพาะตรงที่มันแดงนะครับ ตรงที่มันแดงมันก็เลยเป็นคนละสีเลย ไอ้ตัวตัดนี่จะเขียวชอุ่ม เขียวเลย แต่ไอ้ตัวที่ไม่ได้ตัดนี่มันจะเหลืองเนาะ ก็อย่างนี้แหละครับผม บรรยากาศบ้านทุ่งยามเช้าก็สดชื่นสบายดี การทำคลิปเนาะ ของผมก็เป็นคลิปแบบบ้านๆ พื้นบ้าน ชีวิตประจำวันทั่วไปนะครับผม ก็ผ่านการสร้างรายได้จากเนื้อหามาก็นานแล้วล่ะนะครับ ตั้งอันนี้ไว้ที่ 100 ดอลลาร์เนาะ ก็ได้มาครั้งหนึ่งแล้วครับ ก็ผ่านพร้อมๆ กับเพื่อนๆ อีกหลายๆ คนนะครับ บางคนเขาตั้ง 25 เขาก็ได้ทุกเดือนนะ แต่ของผมก็ 3 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนก็แล้วแต่นะครับ ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ เพราะเรามันช่องเล็กๆ ผู้ติดตามไม่ถึงหมื่นนะครับ ก็ทำไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนนะครับ สู้ๆ กับ เพราะเราเป็นพนักงานของ Facebook แล้วเนาะ ก็เข้าใจระบบ ไม่ผิดกฎผิดเกณฑ์นะครับ เช็คแดชบอร์ด เช็คสถานะโปรไฟล์เรื่อยๆ นะครับ ก็เพลงที่ใส่ก็เป็นเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์เนาะ ถ้ามีก็ต้องแบ่ง 80 20 เนาะ เขาได้ 80 เราได้ 20 ใครอยากลบก็ลบเนาะ ตามนั้นไปนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผม สู้ไปด้วยกันครับ รักทุกคนครับผม บ๊ายบายครับ